ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม เมื่อนี้ มานะครับผมนอนนะ มา พามาเบิงพามาชมบรรยากาศครับ ทุ่งนา เตรียมที่จะ ลงเขา ว่านเขาแล้วครับ อันนี้ เป็นสระครับ อันนี้ก็ต้นบักนาว นี่กล้วยไข่ครับ กล้วยไข่ กล้วยไข่ ธรรมชาติครับ
สวัสดีครับชาวไทยทุกคน
กล้วยไข่ครับนี่ กล้วยไข่ อันนี้หวีสุดแล้วครับไม่ได้ตัดแต่ว่าได้ตัดปีมันออก อันนี้ก็สุดแล้วครับไม่ได้ตัดปีออก กล้วยไข่ครับ อันนี้ก็กล้วยไข่ครับ กล้วยไข่
กล้วยไข่แล้วมาถ่ายผมด้วย สวัสดีชาวไทยทุกท่านนะฮะ
เดี๋ยวมาตกปลาครับเบิ่งปลา นี่ปลาในสระครับ นี่กล้วยไข่ครับ ปีสุดแล้ว ไม่ได้ตัด อันนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน อีกหวีหนึ่งครับนี่ แต่ว่าในสุดครับ หวีว่าในสุด ยังไม่ตัดปี อันนี้ก็กล้วยไข่ครับ อันนี้สุดแล้วครับ ตัดปีเรียบร้อยแล้ว กล้วยไข่ครับ ต้นส้มโอ ส้มโอทองดีครับ อันนี้หมักฮุ่งครับหมักฮุ่งเฮิม ฮุ่งเฮิม เบิ่งหมักพริกครับ พริกกะเหรี่ยง ลูกโดด นี่กล้วย กล้วยอ่องกับกล้วยน้ำว้า ถ้าอีสานเขาจะกล้วยอ่อง ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่ากล้วยน้ำว้าครับ ท่วมหัวบ่ได้ครับนี่ตัดบ่ได้ เครือบักอย่างใหญ่ครับ อันนั้นก็ นั่นแหละครับ ล้อตัดปีครับ ล้อมีดมาตัดปี นี่จะเป็นอ้อย อ้อยเค เออ มันนี่มาทำสวนครับ ต้นกล้วย ต้นใหญ่ใหญ่ครับ บักฮุ่งก็สุกแล้วครับ บักฮุ่งสุก ต้นกล้วยครับ นี่บักฮุ่งสุกครับ กินน้ำกับบ่ทัน เออเดี๋ยว นี่ก็จะเป็น กล้วยน้ำว้าครับแค่นี้ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่เลยครับนี่ เห็นไหมครับมันย้อนแสงน้อยหนึ่ง นี่ใบกะเพราครับต้นใบกะเพรา กะเพราเผ็ดครับกะเพราหอม เผ็ดเผ็ด ก็จะมี อันนี้จะเป็น ข้าวน้ำหอมเตี้ยครับ อันนี้จะเป็นกล้วย กล้วย หอมทองครับ นี่กล้วยไข่ นี่ปลาพริกครับ ปลาพริก ปลาพริกครับปลาพริก บรรยากาศอันนั้นจะเป็น สวน มะม่วงลงไม้ครับเนี่ย สวนมะม่วงลงไม้เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่หมักแตงครับแตง แตงแตงแตงไทยครับ นี่ครับลูกมัน นี่หน่อยๆเครือน้อยๆแตงไทย อันนี้ขนุนทองประเสริฐครับ เป็น ไอ้ ม่วงครับอันนี้จะเป็นปลูกพริกครับ ปลาพริก พริกต้นมะละกอ ยาวเลยครับมะละกออ้อม พริกอยู่กลางกับต้นมะม่วง ต้นมะม่วงต้นมะขามใหญ่ นี่ขามหวาน นี่แตงครับมะแตง นี่ขามหวานครับ เปรี้ยวหวาน ตกปลาครับวันนี้ สาปลาตกปลา นี่เป็นตะไคร่ครับกอตะไคร่ ไคร่ต้นแค เป็นมะนาว นาวเตี้ยครับนาวแป้น ปลาครับ ปลาเราปลาเรา ปลานิลกับปลาเข็ง
ปลาผมจับได้ไหม
สองตัว ครับอันนี้ก็จะเป็น ปลาอ้อย อันนี้อ้อยอันนี้ได้สี่ปีแล้วครับ สี่ปีอะ ปีหน้าจะได้โลออก มันไม่เกิด เอาหมาผู้ใดเลยวะ ไปแล้ว
มันไม่ตะโพก
วู้วู้ หมาหมาป่าครับ มันจะเป็นทั่วดินครับนี่ ถั่วดินปลูกเองไว้ได้กินเอง อันนี้ขามเทศ ขามเทศเตี้ยครับ แก้วมังกร แก้วมังกรแก้วมังกร นี่ครับแก้วมังกร แก้วมังกร สีสีม่วง
ไม่ใช่สีม่วงสีแดง
สีม่วงเหรอเกินแกนสีม่วง
สีแดงไม่ใช่สีม่วง
ชะอมครับ ชะอมก็จะมีสี่ต้นสี่ก่อกินว่าเบิดครับ นี่จะนอนใต้ต้นมะขาม นอนใต้ต้นมะขามครับ
พวกนี้ปลาต่อลาย
นี่ป่าครับเบื้องป่า
ปลาของน้องเต้ครับ ปลาของน้องเต้ว่าเสียวพ่อ ปลาของน้องเต้
นี่ครับปลาต้องติด ปลาต้องติดชิดได้ครับตกได้อันนี้เป็นปลานิ้นครับปลานิ้น ปลาเข็งไม่เสร็จละ
มันนั่นแหละ
อันนี้ปลาเข็งครับ
ปลาเข็งนี่หนัง
ประมาณสามนิ้วครับปลาเข็ง
สามนิ้วไม่ใช่สามนิ้ว
นี่ครับคนทก คนตก เดี๋ยวเราลุ้นนี้ครับ เราจะได้บ่
แม่ฝนตก
ฝนเริ่มตกแล้วครับฝนลิ้นแล้ว ฝนลิ้นแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกัน บ่ได้เขาก็ พอก่อน ได้ ฝนตกแล้วครับฝนตกบรรยากาศ มืดครึ้มมืดครึ้ม
ไม่เขาขออันครั้งในประเทศไทยไทยสอนฝนตก สำหรับกันน้ำโมเชียวมาทายนะพ่อ
อืม มืดครึ้มมืดครึ้ม คุณป้าโคตรครับปูนป้าโคตร ป้าข้าวโพดครับโคตรข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแต้ม ม่วงแต้ม น้อยเป็นตัวทำไมเนาะ เข้ามาก่อนฝนลิ้น ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน และคลิปนี้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสบายดีสวัสดีครับ